Phainon ผู้กอบกู้ธาตุกายภาพผาทำลายล้างตัวล่าสุดจากเกมรางดาว ในที่สุดก็ได้เข้ามาให้เราเล่นกันแล้วนะครับ damage ผู้กอบกู้ของเราจะเด็ดแค่ไหน จะมี Light Cone อันไหนน่าใช้บ้าง เตรียมรับชมได้กับไกด์ Phainon ฉบับสมบูรณ์ สวัสดีครับ ผม WAF ก่อนอื่นเรามา ที แอล ดี อาร์ เพื่อทำความรู้จักกับตัวของ Phainon กันคร่าวๆก่อนละกันครับผม โดย Phainon เนี่ยเป็น DPS ธาตุกายภาพตัวล่าสุดของเกม การเล่นของ Phainon เนี่ยจะเป็นการสลับกันระหว่างสองร่าง ร่างปกติและร่างเทพ โดยร่างปกติเนี่ยจะทำหน้าที่เก็บ stack ในมุมล่างซ้ายที่ชื่อเชื้อไฟครับ เพื่อใช้ในการปลดล็อก ulti โดยเมื่อกด ulti เนี่ย Phainon จะ retire เพื่อนทั้งหมดออกจากสนาม และจะกลายเป็นร่างเทพ ซึ่งจะเท่มากขึ้น หล่อมากขึ้น แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นด้วยครับ โดย Phainon จะมีจุดเด่นในการทำ damage กับมอนที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ตัว คล้ายกับตัวของอากรีอา ส่วนเรื่อง damage จะแรงแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับผม สำหรับการเล่น Phainon นะครับ ในร่างปกติเนี่ยเราจะพยายามเก็บเชื้อไฟให้ได้มากที่สุด ซึ่งจะสามารถเก็บได้จาก skill ของ Phainon มอนตี Phainon หรือว่าเพื่อนกด skill เล็งใส่ Phainon และถ้าหาก skill ของเพื่อนนั้นให้พลังงาน Phainon ด้วยเนี่ยก็จะได้อีกหนึ่งเชื้อไฟครับ โดยเมื่อเราเก็บ stack เชื้อไฟสะสมครบ สิบสอง เนี่ยเราก็จะสามารถกด ulti Phainon เพื่อเปลี่ยนเป็นร่างเทพได้ โดยในร่างนี้เนี่ย Phainon จะเพิ่มเลือด เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม speed เป็น สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ base speed หรือประมาณ สี่ร้อย หน่วยนั่นแหละครับผม พร้อมเปลี่ยน turn ทั้งหมดของ Phainon เนี่ยเป็น extra turn ซึ่งนั่นหมายความว่า buff ที่เราได้มาก่อนกด ulti นั้น จะอยู่กับเราไปจนกว่า ulti ของ Phainon จะหมดนั่นเองนะครับผม โดยระหว่าง ulti เนี่ย Phainon จะเปลี่ยน skill ทั้งหมดเป็น สาม skill ใหม่ เริ่มกันที่ขวาสุดก่อนแล้วกันครับ skill นี้จะใช้ stack รูปพระอาทิตย์ที่ชื่อว่าทลาย โดยจะใช้ทั้งหมด สี่ แต้ม โดยเมื่อใช้ skill เนี่ยจะทำการเรียกอุกกาบาตสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค และการโจมตีเนี่ยจะแบ่ง damage ให้ทุกตัวเท่ากัน หรือก็คือยิ่งจำนวนเป้าหมายน้อยเนี่ย skill นี้ก็จะยิ่งแรงนั่นเองนะ นอกจากนี้เนี่ย skill นี้ก็นับว่าเป็น damage หลักของ Phainon อีกด้วยครับผม ส่วนอีกสอง skill เนี่ยจะเป็น skill ที่ใช้เพื่อเก็บ stack ทลาย โดย skill ทางด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปแทงศัตรูสามเป้า และให้ stack ทลายสองหน่วย ส่วน skill ตรงกลางเนี่ยจะเป็นการตั้งท่าเคาน์เตอร์ เมื่อใช้เนี่ยจะลด damage พร้อมทำให้มอนทุกตัวเนี่ย action ทันที โดยหลังจากที่มอนทุกตัว action หมดแล้วเนี่ย Phainon จะทำการโจมตีสวนกลับ สร้างความเสียหายตามจำนวนมอนที่ตี Phainon และมอบทลายตามจำนวนมอนในสนาม โดยสำหรับการเลือกกด skill เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าหากทลายครบสี่แล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกกดปล่อยอุกกาบาตเสมอ เว้นแต่ว่า damage ของเราเนี่ยมันจะ overkill มากๆ อันนี้ก็เปลี่ยนไปกดแทงก่อนดีกว่า ส่วนถ้าหากทลายไม่ถึงสี่เนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่ามอนนั้นเหลือสามตัวขึ้นไปหรือว่ากำลังจะปล่อยท่าใหญ่หรือเปล่า ถ้าหากใช่เนี่ยก็ให้กดตั้งท่าเคาน์เตอร์ แต่ว่าถ้าหากไม่ใช่เนี่ยก็ให้กด skill ทางซ้ายสุดเพื่อพุ่งไปแทงแทน โดยเมื่อได้ extra turn ครบแปด turn เนี่ยใน turn สุดท้ายเนี่ย Phainon จะบังคับใช้ท่าระเบิดตัวเอง สร้างความเสียหาย เก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์และการโจมตีเนี่ยจะแบ่ง damage ให้ทุกคนเท่ากันด้วย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ร่างเดิมและเริ่มเก็บ stack เพื่อกด ulti อีกครั้ง โดยสำหรับตัว Phainon นั้น damage หลักจะมาจาก skill ในร่างเทพเป็นหลัก ประกอบไปด้วยท่าปล่อยอุกกาบาตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์และเป็น damage ส่วนที่เยอะที่สุดในทีม รองลงมาก็จะเป็นการแทงและการเคาน์เตอร์ รวมกันประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์รองลงมาจะเป็นการระเบิดตัวเองตอนจบ ulti อีกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ส่วน damage ที่เหลือเนี่ยก็จะแชร์ๆกันไป สำหรับ stat goal เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณปั้น ATK สัก สามพัน ขึ้นไป crit rate สัก เจ็ดสิบ บวก แล้วก็ crit dam ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ส่วน speed เนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องทำนะไม่ว่าคุณจะเล่นทีมไหนก็ตาม ในส่วนของ main stat เนี่ยแนะนำว่าให้เสื้อเป็น crit rate หรือว่า crit dam ก็ได้ตามสะดวก ส่วนรองเท้าเนี่ยแนะนำว่าเป็น ATK ลูกแก้วแน่นอนว่าเป็นโบนัสกายภาพและเสื้อเป็น ATK ส่วนสำหรับ substat เนี่ยให้พุ่งเป้าไปที่ cri มากกว่า ATK เสมอ ส่วนทางด้านของเซต Relic เนี่ยก็ให้แนะนำว่าเป็น Wave Strider ครับจานรองลงมาก็จะเป็น Scholar ส่วนประดับที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นเซตล่าสุดอย่าง Arcadia และรองลงมาก็จะเป็นเซตโลก เจ็ด อย่าง Arena ในส่วนของ Light Cone Phainon เนี่ยผมได้คำนวณเอาไว้ทั้งหมด เก้า Light Cone นะ แต่ขอหยิบมาให้ดูแค่ประมาณ หก Light Cone ที่ผมคิดว่าน่าพูดถึงแล้วกัน ส่วนอีก สาม Light Cone เนี่ยคุณสามารถตามไปดูได้ที่ชีตใน description ใต้คลิปนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า ดีสุดแน่นอนว่าเป็นประจำตัว Phainon ครับ สิ่งที่ Light Cone นี้ให้ Phainon เนี่ยเรียกได้ว่าดีแทบทุกอย่างตั้งแต่ base speed สิบสอง หน่วยทำให้ร่างเทพของ Phainon เนี่ยวิ่งเร็วขึ้น damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ระหว่าง ulti ซึ่งแบบโคตรจะขี้โม้เลย แล้วก็ base ATK ของ Light Cone นี้ที่เรียกได้ว่าโคตรจะอวย Phainon นะ ต่อมากับประจำตัวของคาร่านะ เฮ้ย Light Cone นี้มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อเปล่า มันขัดซีสำหรับ Light Cone นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่เพิ่ม damage เปอร์เซ็นต์ตอนที่มอนตีเรา ประเด็นก็คือเวลา ulti เนี่ย Phainon จะยืนในสนามคนเดียว มันก็เลยแทบจะการันตีได้ buff เสมอ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึง คือถ้า แอล ซี เนี่ยขัดน้อยกว่า สี่ เนี่ย Light Cone ของ Herta Shop จะแรงกว่า ต่อมากับ แอล ซี ฟรีสุดที่รักของเรา Light Cone Herta Shop นั่นเอง Light Cone นี้เนี่ยไม่มีอะไรมาก อย่างที่เรารู้ๆกันว่าตัวไหนใช้ ATK ทำ damage เนี่ย ตัวนั้นก็ใช้ Light Cone นี้ได้ ส่วน Light Cone base กับจิงหลิวเนี่ย base ATK กับ skill เนี่ยมันพอใช้งานได้ ก็เลยติดสอยห้อยตามมาด้วย แต่ว่าถ้าหากเลือกได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ Herta Shop ดีกว่านะ ส่วน Light Cone ของ Mydei เหรอ อยู่ที่ชีตใน description ใต้คลิปยังไงล่ะ ในส่วนของทีมเนี่ยเนื่องจากว่าตัวของ Phainon เนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำ speed สักเท่าไหร่ ตัวละครที่ Phainon ชอบจึงจะเป็นตัวละครที่สามารถดึง turn ได้ นอกจากนี้เนี่ยตัว Phainon เองก็ต้องการตัวละครที่มีความสามารถในการ skill ใส่ Phainon เพื่อมาเพิ่ม stack เชื้อไฟด้วย ตัวละครที่มักจะอยู่ในทีม Phainon ก็เลยมักจะเป็นตัวละคร support ซะส่วนใหญ่ แต่จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันครับ ทีนี้ผมขอ disclaimer นิดหนึ่งคือการคำนวณของผมเนี่ยเป็นการคำนวณโดยมีเป้าหมายเพื่อหาวิธีเล่นที่แรงที่สุดที่ประมาณ สี่ถึงห้า cycle ดังนั้นหากคุณจะเอาผลการคำนวณของผมเนี่ยไปอ้างอิงใช้สำหรับการ showcase เล่น Phainon เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ โดยสำหรับในกราฟนี้เนี่ยผมได้ทำ Teammate Score ของตัวละคร support แต่ละตัว ซึ่งได้จากการนำผลลัพธ์ของการคำนวณของทีมในแต่ละตัวละครเนี่ยมาเฉลี่ยกันจากทั้งหมด ยี่สิบแปด ทีมนะ โดย Teammate Score ของแต่ละตัวละครเนี่ยจะเปรียบเสมือนค่าความเก่งของแต่ละตัวละครในทีมของ Phainon ซึ่งก็ได้ผลลัพธ์ตามกราฟที่แสดงในคลิปเลย มาเริ่มกันที่ สอง ตัวละครแรกที่ผมอยากจะพูดถึงมากที่สุดก่อนละกันครับ ก็คือ Sunday แล้วก็ Bronya คือด้วยความที่ damage หลักของ Phainon เนี่ยมันมาจากระหว่าง ulti ซึ่งระหว่าง ulti เนี่ย Phainon จะอ้างอิงความเร็วจากแค่ base speed ไม่ใช่ speed ทั้งหมดของ Phainon เราก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำ speed สักเท่าไหร่ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาเราจึงจำเป็นจะต้องมีตัวละครดึง turn อย่าง Sunday และ Bronya เพื่อมาช่วยเร่ง turn ของ Phainon ให้เก็บ stack เชื้อไฟเร็วขึ้น นอกจากนี้เนี่ยสองตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่มี skill เล็ง Phainon บ่อยมากทำให้ช่วยเก็บ stack เชื้อไฟได้เร็วขึ้นไปอีก ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ สอง ตัวละครนี้ค่อนข้างจะมี synergy ที่ดีกับ Phainon ต่อกันที่ สอง ตัวละครต่อไปกับทริบบี้และไซเฟอร์ เออสองตัวละครนี้มีอะไรที่ทำให้เหมาะกับ Phainon วะนี่น่าจะต้องเป็นหนึ่งในความคิดแรกของหลายๆคนตั้งแต่เห็นกราฟอย่างแน่นอน อะไรทำให้ สอง ตัวละครที่ไม่มีเร่ง turn แถมสกิลที่เล็ง Phainon ได้ก็แทบจะไม่มีเนี่ยทำผลงานได้สูสีกับพวกตัวดึง คำตอบก็คือ timing การวน rotation คืองี้ damage หลักของ Phainon เนี่ยมันมาจากร่างเทพ ซึ่งได้จากการกด ulti ดังนั้นเวลาเราเล่น Phainon เนี่ยเราก็เลยมักจะรีบเก็บ stack เชื้อไฟให้ได้ไวๆเพื่อที่จะได้กลับเข้าร่างเทพให้ไวที่สุดนั่นเอง ทีนี้ความตลกมันอยู่ตรงนี้เว้ย คือตัวละคร support หลายๆตัวเนี่ยต้องใช้พลังงานเพื่อวน ulti แต่ที่ที่ตัวละคร support เหล่านี้จะเก็บพลังงานได้เนี่ยก็มีแค่ช่วงที่ Phainon เป็นร่างปกติเท่านั้น มันก็เลยเกิดความย้อนแย้งว่าถ้าคุณอยากจะกด ulti Phainon ไวๆตัวละคร support เหล่านี้ก็จะวน ulti ไม่ทัน แต่ว่าถ้าคุณจะรอ buff จากตัวละคร support เนี่ยคุณก็ต้องยืดเวลาการกด ulti Phainon ออกไป ซึ่งก็อาจจะเสีย stack เชื้อไฟอีก แต่กลับกันเราไม่จำเป็นจะต้องมารอทริบบี้และไซเฟอร์วน ulti เพราะ สอง ตัวนี้มัน uptime buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีม Phainon ที่มี สอง ตัวนี้ก็เลยดู smooth สุดๆ โอเค ต่อกันที่ตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดนั่นก็คือโรบินทำไมรอบนี้โรบินตกกระป๋องได้ขนาดนี้ ในเมื่อหลาย ๆ ทีมที่คน showcase กันเนี่ยก็ใช้โรบิน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือทีมเหล่านี้เนี่ยผมคำนวณใน แปดร้อย atv ดังนั้นบางอย่างที่มัน work กับการเล่น showcase เนี่ยมันอาจจะไม่ work ในการคำนวณของผม เช่นเดียวกับกรณีนี้ตัวของโรบินเนี่ยอาจจะ set up สำหรับ ulti แรกง่ายๆ แป๊บๆก็กด ulti ได้ แต่ตอนที่คุณต้องมาวน rotation เนี่ยมันติดปัญหาหลายอย่าง จะด้วยความที่เราไม่มีเพื่อนช่วยปั่นพลังงานก็เอยจะเรื่องที่เร่ง action โรบินเนี่ยมันใช้ได้แค่กับร่างปกติของ Phainon damage ก็เลยไม่ค่อยกระเตื้อง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งรวมๆเนี่ยโรบินก็เลยไม่ค่อย work กับ Phainon สักเท่าไหร่ เมื่อกี้เราพูดถึงตัวละครเป็นรายบุคคลไปแล้ว ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างทีมของ Phainon ที่ผมคำนวณกัน โดยนี่ก็เป็นทีม top ห้า ของ Phainon จากที่ผมคำนวณมานะ โดยจากกราฟเนี่ยสามทีมแรกจะเป็นทีมที่เกิดจากตัวดึงบวกทริปบี้ ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นทีมที่มีซันเดย์บวกไซเฟอร์ และรองลงมาก็จะเป็นทีมของซันเดย์โบรเนีย โดยถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ยเราจะพบว่าแทบทุกทีมตรงนี้ต้องมีตัวดึงขั้นต่ำหนึ่งตัว และในทีมส่วนใหญ่เนี่ยหากเราเทียบกันใน base ทีมเดียวกันเนี่ยทีมที่ใช้ซันเดย์เนี่ยจะทำผลงานได้ดีกว่าทีมที่ใช้โบรเนียนิดหน่อย ส่วนสำหรับอีก ยี่สิบสาม ทีมที่เหลือเนี่ยทุกคนก็สามารถไปหาดูกันได้ที่ชีตใน description ใต้คลิปนะครับ ดังนั้นโดยสรุปเนี่ยการจัดทีมของ Phainon เนี่ยในสล็อตที่ หนึ่ง เราจะพยายามใช้ตัวละครที่มีความสามารถในการช่วยสร้าง stack เชื้อไฟ เช่นตัวละครที่สามารถดึง turn ได้แบบซันเดย์และโบรเนีย ส่วนในสล็อตที่สองเนี่ยเราจะพยายามเลือกตัวละครที่วน ulti match กับจังหวะของ Phainon เช่นทริบี้หรือไซเฟอร์รองลงมาก็จะเป็นพวกซันเดย์หรือว่าโบรเนีย และสุดท้ายก็จะเป็นตัวละครที่เหลืออย่าง อาร์ เอ็ม ซี กับติงหยุน แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีตัวละครดึง turn แบบโบรเนียหรือว่าซันเดย์จริงๆเนี่ย อันนี้ก็คงต้องยอมใช้ตัว sup ที่เหลืออยู่สำหรับสล็อตที่ หนึ่ง นั่นแหละนะ เอาล่ะมาต่อกันที่ Eidolon ของ Phainon และแน่นอนว่าเช่นเดียวกับคลิปก่อนคือเปอร์เซ็นต์ damage ที่โชว์ในแต่ละ Eidolon เนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบ Eidolon ก่อนหน้า เช่น ถ้า อี หก damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าจาก อี ห้า มา อี หก เนี่ยได้ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะสำหรับ Eidolon หนึ่งเนี่ยจะทำให้ Phainon ได้ crit dam เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกด ulti นอกจากนี้เนี่ยทุกครั้งที่ Phainon กำจัดมอนได้เนี่ยก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วย โดย Eidolon หนึ่งเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage อยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ Eidolon สองเนี่ยจะทำให้ Phainon ได้ Rest Pen ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้เนี่ยทุกครั้งที่ Phainon ใช้ทลาย สี่ หน่วยเนี่ยจะได้ Extra Turn เพิ่มอีก หนึ่ง turn โดย Eidolon สองเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์ ซ็นต์ สำหรับ Eidolon สี่เนี่ยจะทำให้ท่าเคาน์เตอร์ของ Phainon เนี่ยทำ damage แรงขึ้น โดย Eidolon สี่เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์สำหรับ Eidolon หกเนี่ยจะทำให้ Phainon เริ่มเกมมาพร้อมกับเชื้อไฟที่เยอะขึ้น และขีดจำกัดของเชื้อไฟจะถูกปลด นอกจากนี้เนี่ยท่ายิงอุกกาบาตของ Phainon เนี่ยจะแถม True Damage ให้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์โดย Eidolon หกเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เรารู้ damage ของ Light Cone ทีมและ Eidolon ของ Phainon แทบจะทั้งหมดแล้วคำถามต่อมาก็คือ damage ของ Phainon เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยสำหรับหน้าที่ของตัวละครที่ใช้เพื่อเปรียบเทียบเนี่ยผมจะใช้เป็นอาเกรียโดยสาเหตุที่ต้องเป็นอาเกรียเนี่ยก็เพราะว่าทั้ง Phainon และอาเกรียเนี่ยต่างก็มีหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นการที่เก่งกับมอนจำนวนน้อย ๆ หรือการที่ pool ของตัวละครในทีมเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกัน รวมถึงเรื่องที่ชอบให้มอนตีถี่ๆเพื่อช่วยเก็บ ulti เนี่ยอันนี้ก็ด้วย รวม ๆ เนี่ยก็เลยทำให้ผมเลือกที่จะใช้อาเกรียมาเป็นตัวเปรียบเทียบในทีม Phainon นั่นเองนะ มาเริ่มมาที่ สาม ทองก่อนแล้วกันครับสำหรับที่ สาม ทองเนี่ยเราจะใช้ทีมของ Phainon เป็น Phainon อี ศูนย์ เอส หนึ่ง Sunday อี ศูนย์ แล้วก็ Bronya อี ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของ Aglaea เนี่ยจะเป็น Aglaea อี หนึ่ง เอส ศูนย์ Sunday อี ศูนย์ และ Bronya อี ศูนย์ โดยจากการคำนวณเนี่ย damage ของ Aglaea เนี่ยจะมากกว่า Phainon อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ แต่เดี๋ยวก่อน main Phainon ทั้งหลายใจเย็นๆก่อน คือที่ สาม ทองอ่ะมันคือ power spike ของ Aglaea มันคือหนึ่งในจุดที่คุ้มค่าที่สุดของ Aglaea ดังนั้นการที่ Phainon จะแพ้ในกรณีนี้นะมันไม่ได้แปลก เพราะว่าตัว Phainon เนี่ยมี power spike ที่ อี สอง หรือก็คือประมาณ สี่ถึงหก ทอง ดังนั้นเพื่อความแฟร์เนี่ยเราจะไปต่อกันที่ condition ที่เป็น power spike ของ Phainon ซึ่งก็คือ หก ทองนั่นเอง โดยสำหรับกรณี หก ทองเนี่ยตอนนี้อาเกรียทำ damage ได้น้อยกว่า Phainon อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ฮะ เดี๋ยวนะ แค่ สองเปอร์เซ็นต์เองเหรอ อย่างนี้ก็แปลว่าอาเกรียเก่งพอๆกับ Phainon เลยอะดิ ก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ยทีมอาเกรียที่ตอนนี้ผมใช้ทดสอบอยู่เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่ถอดโบรนีออก แล้วเปลี่ยนเป็นโรบิน อี สอง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการอัปเกรดที่ดีที่สุดของอาเกรียแบบ หก ทองเลยก็ว่าได้ ประเด็นก็คือผมมั่นใจว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อัปเกรดทีมไปแบบนี้ เพราะแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งรู้วิธีอัปเกรดแบบเนี้ยหลังจากที่ทำไกด์อาเกรียเสร็จเช่นกัน ดังนั้นเพื่อให้ผลการเปรียบเทียบเนี่ยดูสมจริงขึ้น ผมจะเปลี่ยนทีมอาเกรียเนี่ยไปใช้เวอร์ชันที่ผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะเลือกอัปเกรดกัน นั่นคืออาเกรีย อี สอง เอส หนึ่ง บวกโรบิน อี ศูนย์ โดยเมื่อใช้เวอร์ชันนี้เทียบกับทีมของ Phainon แล้วเนี่ยจะพบว่าอาเกรียเนี่ยทำ damage ได้น้อยกว่า Phainon ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย ถ้างั้นแบบนี้ก็แปลว่าที่ หก ทองเนี่ย Phainon เก่งกว่าอาเกรียใช่ไหม อืม ถ้าเราพูดกันในกรณีที่เรามีทุกตัวละครพร้อมใช้เนี่ยก็ใช่ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราใช้ สอง ทีมเล่นเกมนี้ และอย่างที่ผมแสดงไปก่อนหน้านี้ นี่ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดของอาเกรีย และในขณะเดียวกันเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดของอาเกรียเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดที่ใครๆก็รู้ว่าต้องอัปเกรดยังไง มันก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าการที่เราจะบอกได้ว่าตัวละครใดๆเก่งกว่ากันนั้นได้เนี่ยมันไม่สามารถคำนวณหรือว่าแค่ลองเล่น สองสาม condition แล้วจะบอกได้ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมของทีม สถานการณ์ของมอนที่เราต้องเจอ buff ในรอบนั้น หรือว่าแม้แต่จำนวนทองที่คาดว่าจะจ่ายให้ทีมนั้นๆเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่ยากที่จะตอบได้ ดังนั้นเพื่อความง่ายและใช้งานได้จริงเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะได้ DPS ดีๆสักตัว ให้คุณหาตัวอวยจาก DPS Gen สาม สักตัว หรือถ้าไม่อวยตัวไหนเลยเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้คุณเลือกตัวละครที่ทีมของเราพร้อม เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต่อให้สถานการณ์จะไม่เอื้อหรือว่า buff จะไม่อวยยังไงเนี่ยถ้าคุณจับ DPS ของคุณไปเล่นถูกทีม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ผ่านคอนเทนต์ โดยสรุปเนี่ย Phainon เป็นตัวละคร DPS กายภาพที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษในคอนเทนต์ที่มีปริมาณมอนน้อยๆ เช่น MOC หรือว่า Apo โดยสำหรับตัวของ Phainon เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ไม่ค่อย strict เรื่องของทีมสักเท่าไหร่ คือก็ยังต้องการตัวดึงเพื่อปั่น stack เชื้อไฟแหละ แต่คือความแตกต่างระหว่างทีมที่ดีที่สุดกับทีมถูกๆ อย่างโบรเนีย ไอ เอ็ม ซี หรือว่าทีมของโบรเนียจิงหยุนเนี่ยไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าหากเราเทียบกับ DPS ตัวอื่นในเกมนี้นะ แล้วก็ Phainon เนี่ยมี choice การอัปเกรดทีมที่ค่อนข้างจะดี ไม่ว่าจะเป็น Light Cone ประจำตัว อี สอง หรือว่าจะเป็น อี หก ของ Phainon ก็ตาม นอกจากนี้เนี่ย Phainon ก็ค่อนข้างจะเอื้อให้คุณเล่นแบบ no sustain ด้วยทำให้เราสามารถ boost damage ได้อีกในสถานการณ์ที่อยากจะจบประมาณไม่เกินสอง cycle แต่ Phainon เองก็มีข้อเสียเช่นกัน อย่างเช่น Phainon เนี่ยเป็นตัวละครที่จูน speed ไม่ได้ครับ คือการกด ulti ของ Phainon เนี่ยมันเลือกจังหวะออกไม่ได้ หรือปรับความเร็วในการได้ turn ก็ไม่ได้ มันก็เลยทำให้เวลาเล่นจริงเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเจอสถานการณ์แบบใช้ turn เกิน cycle มา turn นึงอะไรแบบนี้ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของการ setup และการวน rotation อีก คือสำหรับการ setup เนี่ยอันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราสามารถใช้ประดับ Vonwacq หรือว่า แอล ซี ต่างๆ เพื่อช่วยจูน speed ให้ smooth ได้ ประเด็นที่หนักจริงๆเนี่ยคือการวน rotation อย่างที่บอกไปคือตอนนี้เรามีวิธีทำให้ Phainon เก็บ ulti ได้ไวๆก็จริง แต่เราไม่มีวิธีทำให้ตัว sup เนี่ยเก็บ ulti ได้ทัน Phainon มันก็เลยเป็นเหมือนข้อจำกัดที่รั้งทีมของ Phainon เอาไว้ ซึ่งถ้าเราอยากจะแก้ปัญหานี้เนี่ยเราต้องลุ้นให้โฮโยเนี่ยออกแบบตัวละครมาช่วยแก้ปัญหานี้ ซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่ สอง ทาง ทางแรกคือเราจะเก็บตัว sup ที่สามารถวน rotation ได้เอาไว้ แล้วเราจะสร้างตัวใหม่มาแทนสล็อตตัวดึง ในกรณีนี้เนี่ยตัวละครที่จะมาแทนเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการวน ulti ที่ค่อนข้างไว และจะต้องเป็นตัวละครที่สามารถช่วยสร้าง stack เชื้อไฟได้เป็นจำนวนมาก เพราะจะต้องแบกภาระจากการที่ตัวละครอีกตัวเนี่ยสร้าง stack เชื้อไฟไม่ค่อยได้ หรือทางที่ สอง คือใช้ซันเดย์ต่อไปและสร้างตัวละครที่มีความสามารถทั้งสร้าง stack เชื้อไฟและวน rotation ได้ค่อนข้างไวมาแทน ปัญหาก็คือถ้าเราเลือกที่จะเก็บซันเดย์เอาไว้เนี่ยตัวละครใหม่ตัวนี้ต้องสามารถเติมพลังงานให้ซันเดย์ได้ เพื่อช่วยให้ซันเดย์เนี่ยวน ulti ตาม Phainon ได้ทัน และยิ่งกว่านั้นเนี่ยถ้าหากเราเลือกที่จะใช้โบรเนียแทนซันเดย์เนี่ยก็อาจจะต้องการตัวละครที่สามารถแจกพลังงานได้ในระดับ ห้าสิบ หน่วยต่อ สอง turn ซึ่งก็ค่อนข้างยากเลย แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าถ้าจะมีตัวละครสักตัวเพื่อมาเสริมทีม Phainon เนี่ยยังไงก็คงจะเป็นตัวละครที่มีคุณสมบัติประมาณนี้แหละครับ และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดที่ผมรู้เกี่ยวกับ Phainon สำหรับใครที่สงสัยตรงไหนหรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยพวกคุณก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปนอนก่อน สวัสดีครับ